สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะชื่อสลิลดานะคะชื่อเล่นชื่อนัทค่ะก็
ค่ะคุณนัทตอนนี้ทำงานหรือเป็นนักศึกษาอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ทำงานค่ะเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นค่ะ
คุณนัททำอยู่ที่ไหนนะคะ
ตอนนี้ทำงานที่บริษัทคิริวนะคะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
ค่ะ คุณนัทตอนนี้เรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N2 ค่ะ
ค่ะ คุณนัทมีความประทับใจอะไรบ้างคะที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะกับทางโรงเรียนก็คือเมื่อเวลาที่เราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยค่ะก็คือเราสามารถถามอาจารย์นอกรอบได้แล้วก็ถ้าวันไหนที่เราไม่สะดวกที่จะมาเรียนนะคะเราก็สามารถมาดูวิดีโอทบทวนได้ค่ะ
แล้วตลอด4 ชั่วโมงกว่าที่ได้เรียนกับอาจารย์แบงค์มีความเครียดอะไรบ้างไหมคะ
คิดว่าไม่เครียดนะคะเพราะว่าบรรยากาศในห้องก็สภาพเขาเรียกนะบรรยากาศการเรียนการสอนก็โอเคค่ะห้องเรียนก็สะอาดแล้วก็สะดวกต่อการเดินทางด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณนัท มีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็คิดว่าอาจารย์ก็ถ่ายทอดนะคะความรู้ภาษาญี่ปุ่นได้แบบละเอียดมากแล้วก็คือน้อยคนนะคะที่จะแบบว่าตีความอย่างยกตัวอย่างเช่นไวยากรณ์หรือว่าทริคในการจำตัวอักษรคันจิอะไรเงี้ยค่ะก็แบบค่อนข้างที่จะประทับใจเพราะว่าสำหรับคนไทยแล้วอะค่ะก็คือจะเข้าใจง่ายก็รู้สึกประทับใจตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณนัทค่ะ
ค่ะ